เพชรจีจ้ากับเจเน็ต ทอดครับ ผมมองว่าเราก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับในเรื่องของความสดด้วยแล้วก็อาวุธของเราหนักกว่านะครับแฟนมวยครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามครับเพชรจีจ้าพร้อมผงาดบนบัลลังก์หลังโค่นเจเน็ตรวบอำนาจเสร็จสมบูรณ์ครับก็หวังกันไปถึงตรงนั้นเลยนะครับก็มาดูนะครับว่าใครจะได้รวบเข็มขัดเส้นนี้เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทเฉพาะกาลน้ำหนักไม่เกิน 115 ปอนด์ครับนักชกวัย 22 ปีจากจังหวัดชลบุรีเตรียมพิสูจน์ฝีมือขั้นแตกหักเผชิญหน้ากับตัวแม่คิกบ็อกซิ่งมากประสบการณ์อย่างเจเน็ต ทอดครับเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกคนปัจจุบันวัย 38 ย้ำว่าเจ๊แก 38 แล้วนะครับเป็นนักชกจากสหรัฐอเมริกาเพื่อพิสูจน์ฝีมือหาเจ้าบัลลังก์ของรุ่นเพียงหนึ่งเดียวครับในศึก ONE Fight Night 20 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในช่วง prime time นะครับก็ประมาณสัก 8 โมงเช้าของวันเสาร์ครับคู่นี้ผมยังมองว่าเพชรจีจ้าได้เปรียบอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสดแล้วก็ความต่อเนื่องเจ๊เจเน็ตเองแกก็หายไปนานนะครับแล้วก็กลับมาประเทศไทยสักเสาร์ที่แล้วนะครับแล้วก็เก็บตัวมาสักพักหนึ่งซึ่งเรื่องของน้ำหนักอะไรก็ไม่มีปัญหานะมวยคู่นี้ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งที่เพชรจีจ้าดีกว่าคือเรื่องของความหนักในการออกแข้งครับเจเน็ตทอสเตะได้ดีก็จริงสำหรับตีนซ้ายหน้าแต่ว่าเป็นตีนซ้ายหน้าที่ไม่ค่อยมีน้ำหนักเจเน็ตทอสจะดีก็ในเรื่องของความอึดแหละครับที่ผ่านมาทำเห็นว่าแกอึดแกเดินได้ตลอดนะครับ5ยกก็สู้ได้3ยกก็ไหวนะครับถือว่าเป็นคนที่ฟิตพอสมควรแม้ว่าวัยจะ38แล้วแต่นะครับเพชรจีจ้าเราดีกว่าเพราะว่าเราเตะได้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของพลังมงพลังหมัดนี่ก็ถือว่าสูสีกันนะครับชิงกันที่ความเร็วนะครับแต่ว่าเจเน็ตทอสไม่ปะทะแน่นอนเพราะว่าเรื่องของสภาพร่างกายตอนนี้ยังอยู่ที่เพชรจีจ้าแล้วก็รูปร่างครับเห็นแล้วว่าเพชรจีจ้าไม่ได้เสียเปรียบเลยนะครับถือว่าได้เปรียบรูปร่างซะด้วยซ้ำสำหรับเพชรจีจ้าในศึกไฟนี้คู่นี้นะครับจะเจอกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทเพชรจีจ้าออกแข้งเยอะๆน่าจะผ่านได้แบบไม่มีปัญหาครับส่วนเจเน็ตทอสต้องเร็วจริงๆถึงจะหนีพ้นฟอร์มหลังของเพชรจีจ้า5ไฟชนะรวดนะครับลูกศิษย์จากทีมของเมดี้ซาตูสูงอยู่ที่160เซนติเมตรส่วนเจเน็ตเองก็สูง160เหมือนกันนะครับฟอร์มหลังเจเน็ตนี่แพ้คะแนนให้กับอลิเซียเฮเลโรดิเกสครับในศึก ONE Fight Night ที่ซูเปอร์เล็กเจอกับทางแดเนียลก่อนหน้านั้นแกก็กวาดมาเรียบนะครับแล้วก็มีชนะสแตมนี่แหละครับที่แฟนหมัดมวยได้ดูปราบสแตมมาได้นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับก็ถือว่าเป็นไฟต์นั้นก็เบียดเบียดเนาะคะแนนไม่เอกฉันท์ด้วยไฟต์ที่ชนะสแตมก็ต้องมารอดูแล้วครับว่าเพชรจีจ้าจะรวบแชมป์ได้หรือไม่เป็นกำลังใจให้นักชกไทยด้วยครั